อร่อยมากแบบเข้าใจแล้ว เมนูข้าวเปียกเป็นเหมือนก๋วยจั๊บ ถึงแล้วเมื่อกี้โทรมาสั่งไว้แล้วนะจ๊ะ จอดรถหน้าร้าน อันนี้กุ้งพริกกระเทียมนะคะ เป็นเมนู signature อุ้ยน่ากินมาก กระเทียมเยอะสุดๆ คุณสาชิมก่อนค่ะ น่ากินมากจริงๆ อันนี้หลายคนแบบพิมพ์มาแนะนำเมนูนี้นะ น่ากินมาก กุ้งแบบอร่อยมาก อร่อยมากแบบเข้าใจแหละ แต่ว่าเมนูนี้จะแอบนานนิดนึงนะคะ ใครที่จะแบบมาก็แนะนำให้โทรมาสั่งไว้ล่วงหน้าสักแบบสิบถึงสิบห้านาทีนะ อืมอร่อย กุ้งสดมาก เด้งมาก อืมอร่อยกระเทียมมันกรอบๆ อีกสองเมนูมาแล้ว อันนี้อะไรนะกะหล่ำทอดน้ำปลา แล้วก็อันนี้หมูป่าผัดเผ็ดนะคะ จะลองหมูป่า ราดน้ำหน่อย มีหนังมีอะไรด้วย กรุบกรุบ สงสัยนายพลออกไปซื้อกระเทียมเขาฝากร้านไว้กับเรา ไปจ้า หากาแฟกินต่อ ว่าจริงๆร้านนี้ยังไม่ถึงเขาใหญ่นะ มันอยู่ที่มวกเหล็กนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยมามันก็อยู่ก่อนถึงเขาใหญ่นิดนึง
หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังจะไปหากาแฟกินที่ร้าน Mount Full นะคะ จริงๆ ตอนแรกจะไปอีกร้านหนึ่งแต่ว่ามันไกลมากแล้ววันนี้รถติดมากนะคะ เพราะว่ามัน long weekend เนาะก็เลยเดี๋ยวเราจะไปแวะร้านนี้ที่เราไม่เคยไปนะคะ ชื่อ Mount Full จริงๆอ่ะมีคนแนะนำมาทาง Instagram นะคะ ก็จริงๆ ปกติช่วงเนี้ยเวลาจะไปเที่ยวไหนนะ เราก็จะตั้ง คิว แอนด์ เอ sticker ไว้ใน ไอ จี แล้วก็แบบมีคนมาแบบแชร์เยอะมาก คือจริงๆอ่ะได้พิกัดเด็ดๆมาหลายทริปแล้วนะ เพราะ follower ใน ไอ จี เนี่ยแหละ ไม่ว่าจะเป็นแบบเชียงรายเชียงใหม่ แล้วก็ครั้งนี้ก็มีเขาใหญ่แล้วก็โคราชนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่แนะนำเข้ามานะคะ ก็ใครที่ยังไม่ติดตามกันนะคะ ก็ไปติดตามกันได้ทาง Instagram นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน Mount Full
วันนี้เราสั่งสองอย่างนะ เป็น oat milk latte ของเรานะคะ แล้วก็อเมริกาโน่เย็นของคุณผู้ชายค่ะ มาชิมกันดีกว่า ที่นี่เขามี plant milk หลาย option ด้วยนะ มีทั้งอัลมอนด์ทั้งโอ๊ตทั้ง soy มั้งรู้สึก แต่วันนี้กินเป็น oat milk นะคะ เข้มอยู่ ร้านน่ารักนะ ใหญ่ด้วย ฮัลโหล ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปแวะคาเฟ่ชื่อ Mount Fu มา ซึ่งก็เป็นหนึ่งในร้านที่ทุกคนแนะนำมานะคะ น่ารักมากร้านคือแบบว่าโล่งๆ โปร่งๆนะคะ แล้วก็มีเมนูหลากหลาย มีทั้งขนม มีทั้งเครื่องดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนที่ชอบกาแฟนะเขาก็มีเมล็ดหลายแบบให้เลือกด้วยนะคะ ก็สำหรับเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามี plan ไป Nina's นะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่แบบหลายคนแนะนำเข้ามามาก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 หลาย ดี เอ็ม แล้วก็หลายสติกเกอร์มากที่แบบแนะนำร้านนี้เข้ามานะคะ เป็นร้านที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอะแต่แบบดูเป็นร้านที่แบบ hidden นิดนึง แล้วก็มีคนในวงในที่เป็น foodie หลายคนน่าจะรู้จักนะคะ ใครที่แบบชอบทานอาหาร เป็นคนแบบนักล่าร้าน hidden gem อะไรเงี้ยน่าจะต้องชอบนะ เพราะว่าเราแอบเข้าไปดูใน location แล้วก็ไปอ่านรีวิวมาแล้ว รีวิวดีมากนะคะ แล้วก็คือร้านเนี้ยต้องจองเลยนะ อย่างเราเนี่ยเราก็จองก่อนล่วงหน้าไม่กี่วันนะคะ ก็ยังจองได้นะ แนะนำให้จองไปทาง Facebook Message นะคะ เขาก็จะมีเมนูให้ดู แล้วก็ต้องส่งแบบชื่อเบอร์โทรจำนวนคน แล้วก็สั่งอาหารเข้าไปก่อนนะคะ เขาบอกว่าไม่สามารถสั่งอาหารได้นอกเหนือจากที่พิมพ์จองไปนะ เพราะว่าร้านเขาน่าจะแบบทำกันไม่กี่คนนะคะ มันก็เลยแบบค่อนข้างจำกัดนิดนึง หลายคนคือแบบน่ารักมากที่แบบส่งชื่อเมนูมาเลยบอกว่าเออเนี่ยต้องสั่งเมนูนี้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 นะ ตอนไป Nina's คือแบบอร่อยห้ามพลาดนะคะ ก็สั่งตามทุกคนไปหลายเมนูเลยนะคะ จริงๆทริปนี้มากันแค่สองคนนะ แต่ว่าสั่งไปก็สี่เมนูแล้วอะเพราะว่าไม่อยากพลาดจริงๆนะคะค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ Nina's เย็นนี้เลย ก็ที่ทุกคน recommend เข้ามานะคะ แล้วก็ปัก ตรงไฮไลท์ไว้ให้นะ นี่อันนี้อันแรกเลย สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ เนี่ยที่เราตั้งไว้นะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ไปทุกร้านนะทุกคน แต่แบบตื่นเต้นมากพรุ่งนี้จะไปโคราชแล้ว vlog โคราชก็จะแยกไปเลยนะคะ เพราะคิดว่าแบบโคราชก็คือแน่นๆนะ เนี่ยใครสนใจนะ คือเรา pin ไว้หลายจังหวัดนะคะ ก็จะมีเดี๋ยวภูเก็ตเวอร์ชั่นใหม่น่าจะ coming soon นะ หลังจากกลับมาจากสวีเดน เดี๋ยวน่าจะไปภูเก็ตอีกสักรอบนะคะ ทริปนี้นะคะเราก็หยิบสมุดมาจด journal ด้วยนะคะ ก็ใครที่แบบว่ายังไม่ได้ดูวิดีโอ journal ของเรานะคะ แนะนำมากๆ คิดว่ามันเป็นวิดีโอที่อาจจะไม่ได้ mass หรือว่าไม่ได้เข้าถึงง่ายขนาดนั้น แต่ว่าอยากให้ทุกคนเปิดใจฟังนะสำหรับคนที่ไม่เคยเขียนบันทึก หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยได้คุยกับตัวเองนะคะ เรารู้สึกว่าการ journal เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วก็เวลาเราได้ทำบ่อยๆอ่ะมันเหมือนเป็นการ reset ให้ตัวเองเหมือนกันนะ ใครที่รู้สึกว่าไม่ค่อยได้มีเวลาแบบอยู่กับตัวเอง หรือว่าคุยกับตัวเอง หรือว่าประเมินชีวิตตัวเองอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราได้มาเขียนบันทึกเนี่ย มันก็จะเป็นการช่วยเรา reflect หลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น การมาเขาใหญ่ของเราทุกครั้งก็คือเราอยากจะมาอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็อยู่กับความเงียบนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะอยู่ที่บ้านช่วงบ่าย ก็แทบจะไม่ได้มี plan อะไรเลยนะคะ ก็คือรอไปกิน Nina's ช่วงเย็นอย่างเดียว เราก็จะใช้เวลาพักผ่อนนะ ไม่ได้ไม่ฟังเพลงไม่ทำอะไรนะคะ คิดว่าจะจุดเทียนแล้วก็เขียน journal นะคะ จริง ๆ สิ่งที่ชอบเกี่ยวกับเขาใหญ่ก็คือธรรมชาติเยอะมาก ขับรถไประหว่างทางก็จะเห็นแบบต้นไม้แล้วก็ภูเขาอะไรเงี้ย เราชอบ feel นั้นนะสำหรับคนที่แบบชอบเที่ยวธรรมชาติอยู่แล้ว จริงๆเราว่า KHAOYAI เนี่ยเป็น destination ที่มาช่วงหน้าหนาวก็ได้ มาช่วงหน้าฝนก็ดีนะ เพราะว่ามันก็จะมีความแบบเย็นๆกว่ากรุงเทพนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ชื่ออโรมานะคะ ก็เป็นคาเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆ Nina's นะ แค่ แปด นาที เราจะได้ไปต่อมื้อเย็นกันเลย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่อโรมานะคะ บรรยากาศคือฝนลืม ร้านน่ารักอะเสียดายฝนตก มีความสวนยุโรปมากเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่า อันนี้เป็นสตรอเบอรี่กับ banana toast นะคะ แล้วก็อันนี้พีชยูสุหวานน้อย เบาๆ ก่อนไปกิน Nina's จะอิ่มไหมเนี่ยสี่โมงครึ่งแล้ว ร้านอยู่ติดถนนเลยนะคะ โอ้ feel สวน ว้าว อืม ไข่เค็ม อืม กรอบมาก อืม หอมมากเลยอ่ะ
เราชอบกินผัก
อร่อยอ่ะ อืม
มีปลากระพงต้มบ๊วย มีคนแนะนำมาเหมือนกัน โหปลาชิ้นใหญ่ดูสดมาก ปลาสดมาก ค่ะ สองคนสี่เมนูกำลังดี เหมือนสามเมนูบวก appetizer หนึ่งอัน
Good morning ก็เช้าวันรุ่งขึ้นแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเที่ยวเขาใหญ่จนกระทั่งถึงประมาณเที่ยงแล้วเราก็จะกลับแล้วเพราะเราไม่อยากจะกลับเย็น ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบห้าแล้วนะคะ เราจะไปคาเฟ่ที่เขาเสิร์ฟเมนูอาหารเช้าเวียดนามนะคะ แล้วก็มีกาแฟอะไรด้วยนะ อันนี้เป็นเมนูข้าวเปียกเป็นเหมือนก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บยวนมั้ง น่ากินมากร้อนๆเหมาะกับอากาศแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นไข่กระทะนะคะ ก็เป็นแบบธรรมดาเลยมีท็อปปิ้งเป็นกุนเชียงหมูสับทั่วไปส่วนเครื่องดื่มเราสั่งสองอันนี้นะ อันนี้จะเป็นเหมือน twist on ice banner นะคะ ใครที่ชอบแบบคาเฟ่เกาหลีจะเห็นพวกที่เป็นแบบกาแฟแล้วก็มีครีมอยู่ด้านบนนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งใน signature ของเขานะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกาแฟเย็นนะคะ อันนี้เราสั่งแบบหวานน้อย มากเลยอะ ไม่ปรุงก็อร่อยแล้วนะ ใส่พริก โอ้ยดูดีมากชอบมากแบบนี้ โอเค ได้เวลามาลอง signature เมนู อันนี้เป็นชื่อของร้านเลยนะ ชื่อหาว ดูจ้า อืม อืม มันเป็นครีมหนาๆแบบ อุ้ยอร่อยอะ เหมือนไอเหมือนกาแฟเกาหลีเลย สวยด้วย
ก็เรากินมื้อเช้ากันเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องไปถ่ายถ่ายงานสเก็ตนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้เราก็เคยเล่นสเก็ตแบบจริงจังอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เล่นบ้างแต่ว่าเล่นแบบประปรายไม่ได้เล่นซีเรียสแบบวันละห้าชั่วโมงเหมือนเมื่อก่อนนะ ก็ใครสนใจนะคะ ชอบเซิร์ฟสเก็ตโรลเลอร์สเก็ตก็ไปติดตามกันได้นะ at island surf skate
ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารแล้วเขาก็แบบมีขายเครื่องดื่มด้วยนะตอนกลางคืน ฝั่งนี้จะเป็นบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตนี่ ใหญ่อยู่นะ